สวัสดีครับ พบกันอีกแล้ว พอดีวันนี้มีมี มีรถที่เข้ามาแล้วก็ ผมส่วนตัวผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ซึ่งเป็นรถเก่านะครับ แต่ว่ามันไม่ธรรมดา คือนะฮะวันนี้มีสามคันนะผมผมผมจะจะถ่ายให้อ่าได้ชมกันทั้งสามคันเลย แล้วก็ อ่าที่ว่าไม่ธรรมดานี่คือ ทั้งสามคันนี้มือเดียวเลยนะครับ มือเดียว นะซึ่งทางคุณลูกค้าเนี่ยเขาได้เขาเอาเข้ามาเพื่อจะมาแลกมาเทรดมาเทิร์นกับผมนะครับ มาเอารถทางผมไป อ่ายังไม่เห็นรถแกผมก็ยังบอกว่าต้องขอดูนะเพราะว่าบางทีอายุเขาเยอะแล้วผมก็ไม่ค่อยจะเอาเข้ามาเท่าไหร่ตลาดมันจะแคบ พอผมมาเห็น ผมไม่คุยต่อเลยแล้วผมก็ดูดูดูสภาพแล้วก็คุย แล้วก็จบกันนะคุณเขาก็เอารถผมไป เอาทั้งรถ อ่าอะไรอ่ะ พี พี วี รถ อเนกประสงค์นะครับรถอ่าเก๋งส่วนตัวนะครับไป ซึ่งผมก็ได้กลับมาทั้งสามคัน แล้วก็อย่างที่บอกว่าคือมันไม่ธรรมดาตรงที่ว่ามันได้สภาพอะสภาพเนียบเลยเนียบเลยครับเนียบเลยยังคิดว่าเฮ้ยพี่เขารักษารถอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ย นะครับ ซึ่งโดยโดยโดยส่วนตัวแล้ว <coughs> รถสไตล์พวกนี้นะมันเป็นรถอเนกประสงค์แล้วก็ใช้งานเยอะและปีเขาก็ไม่ค่อยสูง มันน่าจะช้ำอ่ะนะแต่จากสภาพที่ผมจะแนะนำวันนี้เนี่ยอยากให้มาชมกันนี่นะ เนียบเลยมาตามผมมาเดี๋ยวไล่มาคันแรกก่อน มามาตามผมมาเลยครับ เป็น Isuzu Adventure นะครับอ่าพวกนี้ต่อจากไทยรุ่งนะครับจากไทยรุ่งคันนี้มือเดียวนะครับมือเดียวป้ายแดง มือเดียวป้ายแดงเขามาแลกเอามูเซเว่นผมไป นะครับมาน้องมุกถ่ายรอบๆคันเลย อ่าเป็นตัวเขาเรียกอะไร Adventure Master คือคือเขาจะไม่ยาวจะไม่ยาวนะครับสวยแต่ภายในในนั่งสามตอน มีแร็กหลังคามาพร้อมเลยครับ มีแร็กหลังคามาพร้อมแล้วผิวสีทุกชิ้นผมไม่ได้แตะเลย ไม่ได้แตะสีเลยแม้แต่หยดนะครับจากเดิมๆมาเลย ค่อนข้างค่อนข้างสมบูรณ์และพร้อมพร้อมทั้งสภาพที่จากสมัยออกจากไทยรุ่งมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่วางยางอะไหล่ข้างหลังตัวครอบยางอะไหล่แร็กหลังคานะครับกันชนหลังอะไรต่างๆนี่ ค่อนข้างออกไปทางเดิม น้องมุกถ่ายให้รอบๆคันเลย มาลองชมดูครับดู ผมผมเห็นแล้วผมเอ้าเฮ้ย พี่เขารักษารถดี นะครับเชิญเชิญเลยครับเชิญลองดูเลยลองดูเลยมา แล้วก็ ช้าๆน้องมุกให้สวยๆเลยให้สวยๆเลย เนี่ยผิวดีก็มีโป่งโป่งก็มาจากจากทางทางศูนย์ของไทยรุ่งเขานั่นแหละครับ สวยมาก แล้วที่สำคัญสวยอย่างเดียวไม่พอขับดีด้วยขับดีด้วย ขับดีครับขับดีมาก คันนี้ได้เกียร์ออโต้นะครับมามาดูภายในกันครับมาน้องมุกมามาดูภายในกันโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วไง บอกแล้วไง บอกแล้วไง ดูดูคอนโซล ดูคอนโซลดูแผงนะครับคือคือผมนี่ส่วนใหญ่จะให้คุณลูกค้าได้ดูว่ารถสภาพดีไม่ดีมาดูจากตรงไหนนะครับ สวยมากสวยมากน้องน้องมุกดูประตูดิดูประตู นะ พวกนี้เป็นหนังแท้นะครับเป็นหนังแท้ ลายไม้ก็จากจากศูนย์สมัยนั้นเลย นะครับไฟ <laughs> ยังติดอยู่เลย สวยสวยมากลำโพง เครื่องเสียงมีทีวีด้วยนะครับเครื่องเสียงมีทีวีด้วยน้องมกดู ความความสมบูรณ์ของขอบ ขอบแผงประตูกับตัวประตูนะครับอันนี้คือคือความสมบูรณ์ตรงที่ว่ารถไม่เยินไม่ช้ำแล้วก็ไม่ได้แกะซ่อมเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขกันนะครับผมผมถือว่าค่อนข้างสวยพรมนี่เงาแวบเลยนะครับพรมนี่เงาแวบเลย ลองชมดูสิครับ คือคือเขาสมบูรณ์เขาสมบูรณ์จริงๆอย่างที่ผมเรียนว่าไม่ธรรมดา นะครับ รถรถธรรมดาไม่มีอะไรหรอกครับ แต่ว่าไม่ธรรมดาจากสภาพจากรุ่นจากคนที่จะรับช่วงไปใช้ต่อนี่มีรู้สึกภาคภูมิใจว่าโอ้ได้รถจากมือเดียวป้ายแดง อย่างบันไดดูครับดูครบสวยงามเลยบันได สวยมากแม้แต่ พรมปูพื้นนะครับก็ยังมีโลโก้ของไทยรุ่งอยู่เลยนะครับ พรมปูพื้นนะครับยังเป็นของไทยรุ่งอยู่เลย ประตูไฟประตูทุกบานนะครับติดหมดไฟประตูทุกบานติดหมด ก็อย่างที่เรียนนะครับเราเรางบไม่ต้องไปซื้อแพงไม่ต้องเอางบแพงหกเจ็ดแสนอะไรเงี้ย เล่นแสนกว่าบาทแสนกว่าบาทได้สภาพนี้นะขับเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่ได้ มาเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูอีก นี่นะ นี่ไง Adventure นี่โลโก้ Adventure ยังอยู่เลย ยางรองพรม สวยสวยครับ ที่เรียนนะนะว่าเออสภาพอันนี้มีแอร์หลังนะครับนะมีแอร์หลังด้วยนะครับ ไม่ใช่มีแอร์แค่หน้าอย่างเดียวมีแอร์หลังด้วย ท้ายไม่มีไม่มีแตกไม่มี โดนตำหนิโดนชนนะครับไม่มี เบาะหลังนี่พับเก็บได้นะครับพับเก็บได้เลยเพื่อจะวางของได้ชิ้นใหญ่ๆแต่ถ้าเราต้องการนั่ง เจ็ดคนหรือสิบเอ็ดคนเนี่ยนะก็สามารถนั่งได้แล้วก็วางของได้และที่สำคัญน้องมุก มีแร็กหลังคาไงสามารถที่จะวางของได้นะครับไม่ไม่ไม่กินพื้นที่ภายในสามารถวางของบนหลังคาได้ นั่งนี่นะเจ็ดคนนี่สบายๆเลย นะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งฝั่ง ฝั่งนี้มั่งอ้าว เนี่ย ทุกบานทุกบานอย่างที่ผมเรียน นะครับว่าแผงเนยไม่มีแตกไม่มี คือคือจากอายุจากแรงต่างเขาแต่ผมผมพอใจตรงที่ว่าเจ้าของคุณเขา อ่าต้องต้องฝากบอกว่าผมต้องขอบคุณคุณก็เลยล่ะที่ที่เขาได้ได้ให้ความอ่าเชื่อในอะไรอะไรอะ ไว้วางใจเรานำมาออกรถจากเราแล้วก็เอาของดีๆมาให้ผมต่อ นะครับผมก็จะดูแลให้กับทางคุณลูกค้าต่อไปมารับไป น้องมุกสวยสวย คือคือแผงเขานี่นะครับ จะไม่มีรอยเบียดรอยขีดข่วนหรือ นะครับ มีแตกนะไม่มีไม่มีเลย
ไฟติดทุกบาน
ฝาครอบลำโพงอยู่ครบทุกบานไฟติดหมดทุกบานเลย เบาะเบาะนี้นั่งหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้เลยนะครับ เบาะหนังแท้เลย
แล้วก็ภายในกว้างนะคะ
โอ้โหกว้างเลยเหยียดขาได้เลย นั่งเหยียดขาได้เลยครับทั้งทั้งสามทั้งสามแถวเลยนะครับนั่งเหยียดขาได้เลย นั่งเหยียดได้เลย มามาดูเบาะหน้า นี่ดูดิทั้งคอนโซลทั้งแผง คือคือเบาะเบาะคู่หน้าเนี่ยนะจะเป็นเบาะที่ใช้งานบ่อย นะครับประจำ เบาะแถวที่สองแถวที่สามนี่ใช้แต่น้อย นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นถึงความสมบูรณ์ความสวยงาม มาน้องมุกเดี๋ยวลุงจะเปิดไอ้ไอ้ ห้องเครื่องให้ดู รับประกันชน ไม่มีหน้าหลังเลย นะครับ ลุงเห็นไอ้พรมพยางปูพื้นพรมนะครับเขาจะมีเขียนว่า Adventure Adventure บอกโอ้โหเฮ้ยตั้งแต่สมัยออกจากไทยรุ่งยังอยู่และยังสวยยังสดยังใสอยู่เลยนะครับ อ่าห้องเครื่องลองชมดูนะครับ ไม่มีเลยไม่มีตำหนิไม่มีชน ไม่มีชนหนักมา ไม่มีชนซะด้วยซ้ำไปคุณเขาไปใส่โช้ค ฝากระโปรงนะครับใส่โช้คไอ้เหล็กค้ำฝากระโปรงก็ยังอยู่ ยังอยู่ยังเหลืองอารามอยู่เลยยังเหลืองอารามอยู่เลย และเครื่องเครื่องค่อนข้างสมบูรณ์ ช่วงล่างขับไม่ต้องห่วงหรอก คันนี้คันนี้รับแลกมาจากเมืองกาญ รับแลกมาจากเมืองกาญจนบุรี นะครับผมเห็นปั๊บเออใช้ได้สวย คือชุดแต่งเขายังอยู่จากสมัยออกจากไทยรุ่งยังอยู่ครบ ไม่ว่าจะดักแมลง บังลม บังแดดข้างๆอะไรต่างอยู่ครบเลยจากไทยรุ่งเลย นะครับ น้องมุกคันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเอาอีกคันหนึ่ง คันนี้โหผมผมผมเชื่อเลยว่าโอเคโอเคเลยล่ะ จากจากจากรุ่นเขา น่าจะเก่ากว่าแอดเวนเจอร์นะ แต่สภาพเขาสวยจังเลยว่ะสภาพเขาสวยมากนี่ไง น้องมุกนี่ไง อี สี่หก ไฟยกละ สวยมากสวย มือเดียวคันนี้ก็มือเดียวป้ายแดงนะครับมือเดียวเลยนะมือเดียวเลย คือเขาเก่าอะ แต่เขาเก่า เขาเก่าแต่เขาเก่า นะครับ มาถ่ายรอบๆคันเลยลูกล้อแม็กก็ล้อเดิมนะครับไม่เคยเปลี่ยนแม็ก ใช้ของเดิม สีสีนี่มีบางชิ้นนะที่ทำ นอกนั้นสียังเดิมๆอยู่เลย และที่ลุงบอกอะสวยอย่างเดียวไม่ได้ ต้องขับดีด้วยขับดีด้วยโอ้โห เมื่อวานเมื่อวานปกติแล้วจะมีรถสำหรับ ไปส่งแล้วก็รับกลับ เมื่อวานไปส่งรถที่ อ่างทอง ก็เลยก็เลยบอกทีมงานบอกว่าลองเอา บี เอ็ม ไป กลับมาเขาบอกขับดีครับลุงขับดีมาก มาน้องมุกถ่ายรอบๆคันเลยคือคืออย่างที่เรียนตอนแรกว่าธรรมดาแต่ไม่ธรรมดา มีเยอะแยะไปรุ่นพวกนี้ที่เขาก็ขายกันนะแต่ต้องเอาเอาสภาพนะครับและประวัติด้วยประวัติด้วย ถ้ารู้จักประวัติของรถคันนี้นะครับ จากเพชรบุรี แล้วก็จะรู้เลยว่าโอเค โอเค อุบัติเหตุไม่ต้องพูดถึงไม่เคยมี มาเดินมาเดินมาน้องมุกมา เดี๋ยวจะให้ดูภายในนะครับ ผมบอกอูแกใช้รถยังไงวะเนี่ย ปึ๊กโอ้โหเนี่ยเนี่ยเนี่ยจุดขายของลุงชอบให้ให้ทางคุณลูกค้าที่ได้ชมนะครับได้ดูว่าแผงเนี่ยนะไม่มีไม่มีรอยแกะไม่มีเพเยอไม่มีรอยไขควงไม่มีอะไรมางัดเลย สวยจริงๆสวยจริงๆวิทยุเดิม วิทยุวิทยุเดิมหมดเลยน้องมุกถ่ายเอาเลยถ่ายให้ทั่วเลยลูก ดูพรมเขาสิดูพรมเขาสิ พรมเนี่ยไม่มีคราบกาแฟไม่มีคราบน้ำมันไม่มีคราบของที่ที่ฟอกไม่ออกอ่ะไม่มีเลย
คอนโซลหน้าเบาะต่างๆยังสวยอยู่เลยค่ะ
มุก แสนกว่าบาท คือคือเขาค่อนข้างสมบูรณ์สมบูรณ์จริงๆสมบูรณ์จริงๆอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมดเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างใช้ได้หมด คันนี้วิ่งวิ่งสองแสน วิ่งสองแสนสองแสนกว่าโล คันนี้วิ่งสองแสนกว่าโล นะนะมาน้องมุกลองมาดูเบาะหลังดิไป เห็นไหมทุกบานครับแผงประตูทุกบานเบาะนั่งทุกจุดค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะ สมบูรณ์ไม่มีริ้วรอยไม่มีแตก
สกรีนของเขายังไม่หลุดเลย
โอ้โหเนี่ยดูดิ สวยมากสวยมาก ดู แผงนี่เนียบเลยเนียบเลยเนี่ยดูดิโอ้ คือคืออย่างที่ลุงบอกเดี๋ยวดู คาดเบล คือรถอย่างนี้อ่ะนะถ้าถ้ามีโอกาส ต้องรีบจับจองเลยรีบจับจองเลยครับ คือธรรมดา แต่ไม่ธรรมดา น้องมุกถ่ายเพดานดิถ่ายเพดานนี่มีห้อยไหม
ไม่มีเลย
โอ้โห เพดานนี่แทบจะไม่มีเด็กจับเลยอ่ะ แทบจะไม่มีคราบมือคราบ ของช่างเลยไม่มีเลย
ไฟข้างในก็ติดปกติเลยไฟส้มด้านหลัง
สวยมากสวยมากดูดูดิข้างหลังหลังเบาะนั่งเนี่ยนะที่ที่ที่ไอ หัวหมอนโอ้โหเนียบเลยเนียบจริงๆ แอร์แบ็กมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตอนนี้ตอนนี้ที่รู้เนี่ยนะแอร์แบ็กมีหกลูกนะ แอร์แบ็กมีหกลูก คือคือรถสวยๆอย่างนี้เนี่ยนะผมผมไม่อยากไม่อยากให้ทางคุณลูกค้าที่คืออยากจะหารถที่ว่าใช้ได้ดีหน่อยแล้วก็ ประวัติดีราคาไม่แพง ราคาไม่แพงเนี่ยอยากแนะนำนะอยากแนะนำครับอยากแนะนำเลยเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู สวยมาก สวยมาก สวยมากอย่าอย่าไม่ต้องไปพูดถึงว่าเคยมีชนหนักมีอะไรมาไหมไม่ต้องอ่ะ เอาเป็นว่าดูดูหัวน็อตอ่ะ หัวน็อตบางตัวยังไม่เคยแกะเลยจากตัวเครื่องยังไม่เคยแกะเลย คือคือเห็นวันแรกที่มาแล้วเนี่ยผมโอเคเลยโอเคเลย มุก มุกดูยาง ยางฝากระโปรง เอ้ยยางรองไฟนะ เฮ้ย ซ้ายขวาเลยนะซ้ายขวาเลยนะครับ ซ้ายขวาเลยไม่ใช่แกไปเปลี่ยนมาใหม่นะไม่ใช่นะ โอ้โหแล้วดูกันแผ่นกันร้อนฝากระโปรงไม่เก็บเลยไม่เก็บเลย ไอตัวยึดหมุดต่างๆอยู่ครบหมดเลยอยู่ครบหมดเลย สติ๊กเกอร์อะไรต่างครบหมดเลย คือคือรถสวยๆนี่นะครับ แหมหน้าหน้าหน้าจับจับจองนะ แล้วที่สำคัญเลยคือ ผมผมผมมองว่าเรื่องเรื่องซ่อมบำรุงอะไรต่างๆเนี่ยนะมันหมดยุคนั้นแล้วมันหมดยุคนั้นแล้ว นะอะไหล่เชียงกง อะไหล่ของใหม่นะครับเยอะแยะเลยเยอะแยะเลย เยอะแยะเลยและที่สำคัญผมว่าใช้ได้อีกนานนะกว่าจะได้ซ่อมบำรุงดูแลเนี่ยใช้ได้อีกนาน เพราะว่ารถมันสวยและขับดีมากเมื่อวานกลับจากอุทัย ผมเห็นว่ารถก็เลอะมาแล้วผมก็เลยถือโอกาสขับกลับบ้านไปลองเทสดู เฮ้ยขับดีเลย ขับดีและนุ่มเสียงเขานุ่มมันบุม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 เสียงเขานุ่มครับ มาลองมาดูฝั่งคนขับดูที่น้องมุกมา ดูดูดิดูดูดิ โอ้โหสวยเลยสวยมาก สวยมากสวยมาก ประเภทอุปกรณ์ไม่มีแตกหักขาดหายไม่มีไม่มี บุ๊กสวิตเนี่ยมีอยู่ครบหมดเลยนะ บันได นะครับดูตัวบันไดเลยสวยมากสวยมากคือคือเขาอาจจะซีดนะครับตามอายุไขเขาแต่แต่ไม่มีแตกไม่มีหัก นะครับ พวงมาลัยเดิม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 ๆเลยยังสักๆอยู่เลยครับ ดูแผงประตูเขาดิ อย่างที่ที่ผมบอกผมโชคดีนะที่ได้ได้ทั้งสองลำนี้มาเนี่ยโชคดีมากเพราะว่ารถเขาสวยและประวัติมือเดียว แอดเวนเจอร์เนี่ยนะ เอ๊ะแก จำไม่ได้ว่าพี่แกเป็นข้าราชการบำนาญหรือไงเนี่ยแกอยู่สองคนตายาย คือคุยทางโทรศัพท์กับผมแล้วคุยจบก็จบเลยผมสไลด์รถไปส่งเลย จบแล้วแกเห็นรถผมแกก็โอเคพอใจ ทีมงานก็ขับรถกลับมาพอผมไม่เห็นรถของพี่เขา ผมบอกเออใช้ได้ถูกต้องละตามที่พี่เขาก็รายงานมา โดยที่ที่เราไม่กังวลเลยว่าไปถึงแล้วจะจบไม่จบไงไม่จบก็ไม่เป็นไรก็กลับอย่างน้อยได้รู้จักกัน นะมาดู มาดูข้างหลัง ทุกบานประตูทุกบาน สวยจริงๆ พรมนี่เงาแวบเลยนะครับพรมนี่เงาแวบเลยนะ พรมนี่เงาแวบเลย สวยมาก ดูดูดูสวยจังเลยเนี่ย เนี่ยดูเลย สวยมากคือคือมันมันได้ได้ได้ตรงที่ว่าเราเราได้รถแบบเดิมๆและรถแบบ สภาพที่ที่โอเคเลย อย่างที่บอก body นี่เขาสวยอยู่แล้วผมไม่เคยมีตำหนิไม่เคยมีชน ขับดีอีกด้วยขับดีอีก นะครับน้องมุกถ่ายรอบๆคันไปลูกไป ถ่ายรอบๆคันเลยล้อแม็กเดิมเลยนะครับของเดิมเลย เมื่อก่อนในเมืองเพชรนี่มีไม่กี่ลำหรอกครับลำเนี้ย ค่อนข้างค่อนข้างออกไปทางสมบูรณ์เลย สนใจเดี๋ยวโทรหาผม ทั้งสองลำเนี่ยเดี๋ยวโทรหาผมมาเดี๋ยวจะแนะนำให้อีกคันหนึ่งอ่าเป็นรถปิกอัพไอ้ลำนี้กับมือเดียว ลำนี้กับมือเดียว น้องมุกมาถ่ายเนี่ย มือเดียวป้ายแดง นะคันนี้ก็มาแลก มาแลกเอารีโวนะครับเอาไอ้โตโยต้ารีโวผมไป นะครับมือเดียวป้ายแดง คันนี้ก็โอ้โหสวยไม่มีไม่มีชนเลย มาต้องดูห้องเครื่องก่อนเลย สวยมากเครื่อง สองพันห้าร้อย ประหยัด นะถ้าถ้าถ้าต้องการรถสไตล์ที่ว่าว่าเดิมๆสวยๆขับดีๆ body สวยๆราคาไม่แพงแล้วก็ประหยัดจากเครื่อง สองพันห้าร้อย แนะนำเลยครับแนะนำเลยผมแนะนำเลยครับว่ารถผมสวยจริง ห้องเครื่องนี่ไม่เคยทำเลยไม่เคยแตะสีไม่เคยมีตำหนิมา สวยมากมาดูมาดูภายในมาน้องมุกมามาดูภายใน ดูเลย ฝั่งนี้มืดๆหน่อยนะ นี่ก็เหมือนกันแผงไม่มีเพเยอเลยไม่มีเพเยอเลย ไม่มี เครื่องช่วงล่างนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องทำเลยนะครับ ไม่ต้องไปทำใหม่ทำไม่ไม่ไม่ต้องคือมันพร้อมจากคุณเขา มีเพิ่มบางอย่างพวกลูกหมากทางผมได้จัดการเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว คือทางผมนี่โชคดีตรงที่ว่าผมมีทีมช่าง ทีมช่างซึ่งพวกพวกกันนี่รู้ดีเลยว่า ดีพรรณรัตน์เนี่ยผมมีช่าง ช่างที่เคยอยู่ร่วมกันมาสามสิบกว่าปีเนี่ย เด็กป หก แต่สามารถโอเวอร์ฮอนเครื่องไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ บี เอ็ม ยุโรปนะครับ ญี่ปุ่นไม่ต้องไปคุยเลย ธรรมดามาก นะครับมุกถ่ายให้รอบๆคันเลยเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องเครื่องช่วงล่างเนี่ยนะครับ ไม่ต้องห่วง เมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่ง set set ไอ้ไอ้เครื่อง เบนซ์ตากลมไปคันหนึ่งออกไป test แล้ว สวยน้องมุกสวย ไม่มีไม่มีชนหรอกไม่มีชนเลย ไม่มีชน ไม่มีชนมือเดียวป้ายแดง มือเดียว คันนี้ แสนสาม แสนสามหมื่นแสนสามหมื่นบาทคันนี้นะครับ ผมไม่รู้ผมไม่รู้ว่ากว่าน้องเขาจะตัดต่อลง YouTube เนี่ยคันนี้ยังอยู่หรือเปล่านะครับแต่บอกให้รู้ว่าผมขายแสนสามหมื่นเจ็ดพัน แสนสามหมื่นเจ็ดพัน
แล้วตำหนิไม่มีเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี ซอกซอกนี่เดิมๆหมดเลยนะเดิมๆหมดเลยคอนโซลคอนโซลนี่ไม่มีแตกไม่มี นะเบาะนั่งไม่มีขาดเลย สวยนะสวยนะ สวยสวย คือคือทั้งสามลำเนี่ยที่ผมเอามา ให้ให้ พวกพวกกันได้เห็นเนี่ย มือเดียว มือเดียวทั้งสามคันเลย นะครับแล้วก็ มือเดียวสามคันยังไม่พอสภาพดีด้วยสภาพดีมากคือคือในในความรู้สึกในสายตาของพวกพวกเราอะนะพวกผมพ่อค้ารถกันเนี่ยนะเราดูปั๊บของสวยงามเหมือนพระเครื่องอะ นอนไม่หลับเลย คันนี้ผมเห็นแล้วปั๊บสวยจริง อันนี้ไม่ต้องไปคุยเลยเนียบมาก วีโก้วีโก้มือเดียวป้ายแดง มือเดียวป้ายแดงแสนสามหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ถ้าอยากได้ในแสนห้าผมก็ขายนะ บี เอ็ม เนี่ย แสนห้าแสนห้าผมก็ขาย คันนั้น แสนเจ็ดแสนแปดก็ขายหมดแหละ คือคือคือมีนะราคาไม่ถึงแสนหรือแสนกว่าบาทแสนห้าแสนสามแสนสองแสนอะไรไม่มี โทษนะต้องดูสภาพ ต้องดูดูสภาพบางครั้งเราซื้อไปนี่บางคนโอ้โหเอาไปทำไปซ่อมหมดไปหลายหมื่นเลย ผมการันตีเลยว่าเอาไปใช้อย่างเดียว ในระยะหนึ่งนะครับคุณไม่ต้องทำเลย ที่จะทำที่จะ เสียตังค์ก็คือเติมน้ำมัน เติมน้ำมันจบ ใช้งานได้เลยไปเชียงใหม่ภูเก็ตหาดใหญ่ สบายมาก บี เอ็ม เนี่ยเท่มากเท่จังเลยเท่จริงๆเท่เก่าก็จริงแต่เขาเก่าอะ เก่า ผมผมขับเมื่อคืนแล้วมีความรู้สึกแล้วว่า อืม เมื่อก่อนเคยใช้นกแก้วนี่นะ <laughs> เออ คันนี้มันเนียบกว่ามันเนียบกว่า สวยจริงๆนะแล้วก็ อยากได้อยากได้รถรถคันไหนยังไงนะครับ โทรเข้ามา โทรเข้ามา พอมีแล้ว นะครับเมื่อวานเมื่อเช้าก็ไปส่งรถอยู่ อุทัย นะครับเมื่อวานไปส่งอ่างทอง นะแล้วก็ เมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ไปส่งที่กาญจนา สายหนึ่งพุทธมณฑลสายหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยน้องยังไม่กลับมาเลย คือราคาผมจะมาเอาไปเถอะเอาไปใช้เลย สไตล์สไตล์สไตล์ผมอย่างนี้แหละ ไม่ต้องลีลา ไม่ต้องลีลาลูกค้าพอใจสภาพคุยราคาถูกใจผมพอใจเอาไปเลย วันนี้เดี๋ยวฝากเบอร์แล้วกัน ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า นะครับถ้าถ้าไงโทรเข้ามา วันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ